การวางตัวให้คนอื่นไม่กล้าดูถูกไม่ได้หมายถึงการทำให้ตัวเองดูน่ากลัวหรือเย่อหยิ่ง แต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจ และความเคารพในตัวเองนี่คือ7วิธีที่จะช่วยให้คุณได้รับความเคารพจากผู้อื่น 1. มีความมั่นใจในตัวเองคนที่มั่นใจในตัวเองมักจะไม่ตกเป็นเป้าของการดูถูกความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการโอ้อวดแต่คือการรู้ว่าตัวเองมีคุณค่ากล้าแสดงออกและไม่ยอมให้ใครมากดขี่ความมั่นใจในตัวเองคือความเชื่อมั่นในความสามารถคุณค่าและการตัดสินใจของตนเองไม่ได้หมายถึงการคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น แต่เป็นการรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพและสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติลักษณะของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกพูดและแสดงความเห็นอย่างชัดเจน โดยไม่ก้าวร้าวหรือกดดันผู้อื่นไม่กลัวความล้มเหลวเข้าใจว่าความผิดพลาด เป็นเรื่องธรรมดาและใช้เป็นบทเรียนพัฒนาตัวเองไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น รู้จักคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องอ้างอิงจากความสำเร็จของผู้อื่น ตัดสินใจด้วยตัวเองเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองและกล้ารับผิดชอบผลที่ตามมาไม่ต้องการการยอมรับจากทุกคนไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมามีอิทธิพล และกับความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปวิธีสร้างความมั่นใจในตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และทำสิ่งที่ท้าทายจะช่วยให้เรารู้สึกภูมิใจใน ตัวเองดูแลบุคลิกภาพการแต่งกายให้ดูดีการเดินและยืนตัวตรงช่วยเสริมความมั่นใจพูดกับตัวเองในเชิงบวกแทนที่จะคิดว่าฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะลองทำดูตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้ว ทำให้สำเร็จ เมื่อทำสำเร็จบ่อยๆความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นเองออกจาก comfort zone ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำเช่นพูดในที่สาธารณะหรือเริ่มต้นงานใหม่ อยู่กับคนที่สนับสนุนคุณหลีกเลี่ยงคนที่ชอบบั่นทอนจิตใจ และอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโตความมั่นใจในตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวแต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ทีละเล็กทีละน้อยและจะ พัฒทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นทั้งภายในและภายนอก 2. พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเมื่อคุณมีความรู้ความสามารถ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคนอื่น จะเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพ และไม่กล้าดูถูกการพัฒนาตัวเองคือกระบวนการที่เรามุ่งมั่นปรับปรุงทักษะความคิดบุคลิกภาพและศักยภาพของตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นมีความสามารถมากขึ้นและมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตต่อการพัฒนาตัวเองสำคัญช่วยเพิ่มโอกาสในชีวิต คนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงิน หรือความสัมพันธ์ เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เมื่อเรารู้ว่าเรา มีความสามารถที่ดีขึ้นเราจะกล้าตัดสินใจ และเผชิญกับความท้าทาย ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้ดี โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากเราไม่พัฒนาเราอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังทำให้ชีวิตมีเป้าหมาย และความหมาย การพัฒนาตัวเองทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าและมีเป้าหมายที่ชัดเจน วิธีพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมออ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ หรือดูวิดีโอที่ให้ความรู้เรียนคอร์สออนไลน์ หรืออบรมเพื่อเพิ่มทักษะพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อชีวิต และการทำงานฝึกฝนทักษะด้านการสื่อสารการคิดวิเคราะห์หรือภาษาต่างประเทศเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ทันโลกออกจาก comfort zone และลองทำสิ่งที่ท้าทายกล้ารับผิดชอบงานที่ยากขึ้นลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนดูแลสุขภาพกายและใจออกกำลังกายและกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายตั้งเป้าหมาย และวางแผนชีวิตก่อ มหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว วางแผนและติดตามความก้าวหน้าของตัวเองอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโตคบหาคนที่มีทัศนคติที่ดี
คนฉลาดยอมรับความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุดคนฉลาดรู้ว่าความสำเร็จ
และช่วยผลักดันให้คุณเก่งขึ้นมาง่ายๆที่ชอบดูถูกหรือบั่นทอนกำลังใจเรียนรู้จากความผิดพลาดอย่ากลัวความล้มเหลวและใช้มันเป็นบทเรียน
ไม่ได้หลีกเลี่ยงคนแต่เกิดจากการลองผิดลองถูกทุกครั้งที่ล้มเหลวพวกเขาจะมองหาสาเหตุ แต่ให้ใช้มันเป็นบทเรียนปรับปรุงข้อผิดพลาด
เพื่อทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปความล้มเหลว
และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
ไม่ได้หมายถึงการพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำครั้งเดียวแล้วจบแต่เป็น
ความสามารถที่ต่ำพวกเขาเข้าใจว่าการล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าตัวเอง
กระบวนการที่ต้องทำตลอดชีวิตคน
ไม่เก่ง แต่หมายถึงยังไม่พบวิธีที่ถูกต้องพวกเขาไม่ปล่อยให้ความล้มเหลว
ที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอจะเป็นคนที่มีคุณค่าทันโลก
มากำหนดตัวตนของพวกเขาความล้มเหลว
และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่หยุดนิ่ง
ช่วยให้เกิดนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์หลายสิ่งที่ยิ่งใหญ่
3 มีศักดิ์ศรีและไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นหากมีคนพยายามล้อเลียน
ในโลกเกิดจากความล้มเหลวเช่นหลอดไฟของโทมัส
หรือพูดจาดูถูกอย่างเงียบหรือหัวเราะไปกับเขาตอบกลับอย่างสุขุมว่า
เอดิสัน หรือเทคโนโลยีของสตีฟจ็อบส์การล้มเหลวทำให้พวกเขากล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ
ฉันไม่คิดว่ามันตลก หรือ ถ้าคุณไม่เคารพฉันก็คงไม่มีเหตุผลที่จะอดทน
และหาทางที่ดีกว่าพวกเขาเรียนรู้จะคุยกับคุณการมีศักดิ์ศรี
และพยายามต่อไป
และไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นหมายถึงการรู้คุณค่าของตัวเองยืนหยัด
ความสำเร็จมักต้องใช้เวลาและความล้มเหลว เป็นเพียงอุปสรรคหนึ่งที่ต้องก้าวข้ามคนฉลาด
ในจุดยืนที่ถูกต้อง
และไม่ยอมให้ใครมาดูถูกหรือปฏิบัติต่อเราอย่างไม่เหมาะสม
ใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันให้ พยายามต่อแทนที่จะยอมแพ้ข้อคิดที่นำไปใช้ได้อย่ากลัวความล้มเหลว
เป็นการตั้งขอบเขต ให้ตัวเองเพื่อให้ได้รับการเคารพจากผู้อื่น
แต่จงมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
การรักษาศักดิ์ศรีสำคัญ ของการเดินทางสู่ความสำเร็จ
ช่วยให้คนอื่นเขาเพรา
คนที่รู้จักปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองจะได้รับการยอมรับปล่อยให้มันมาทำให้เราหมดกำลังใจง่ายๆเสริมสร้างความมั่นใจ
วิเคราะห์และเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแทนที่จะ บอและไม่ถูกเอาเปรียบ ลองใหม่ปรับปรุงและพัฒนาต่อไป
เมื่อเรายืนหยัดเพื่อตัวเองเราจะรู้สึกภูมิใจ
เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จต่างก็เคยล้มเหลว
และเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นป้องกันการถูกเอาเปรียบและกดขี่ไม่ได้กลัวการล้มเหลวแต่พวกเขากลัวที่จะไม่เรียนรู้จากมันใช้ประโยชน์โดยไม่รู้ตัวช่วยให้มีความสัมพันธ์ที่ดี
มาก่อนสรุปคือคนฉลาด คนที่ไม่มีขอบเขตชัดเจนอาจถูกคนอื่น สี่พวกเขาไม่พยายามเอาชนะทุกครั้งคนฉลาดเข้าใจว่าการชนะทุกครั้งไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด
และมีคุณค่า เมื่อเรารู้จักรักษาศักดิ์ศรีเราจะดึงดูดคนที่เคารพเราและลดโอกาสเจอการปล่อยให้คนอื่น
ในบางสถานการณ์คนที่ไม่จริงใจวิธีมีศักดิ์ศรี
ชนะหรือยอมรับว่าตัวเองผิดอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
และไม่ให้ใครล้ำเส้นตั้งขอบเขตที่ชัดเจนอย่ายอมให้ใครมาพูดจาหรือกระทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าหากมีใครพูดหรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมบอกเขาให้ชัดเจนเช่น
ในระยะยาวคนฉลาดรู้ว่าการเอานะทุกครั้งไม่ได้หมายถึงความสำเร็จเสมอไปบางครั้งการยอมถอย หรือปล่อยให้คนอื่น ชนะอาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
ฉันไม่ โอเคกับการที่คุณเขาเลือกเวลาที่เหมาะสมในการต่อสู้
ในระยะยาวพูดแบบนี้อย่ายอมให้ใครดูถูกหรือเอาเปรียบหากมีคนพยายามดูถูกคุณอย่าหัวเราะไปกับเขาหรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ให้ตอบกลับด้วยความมั่นใจเพราะการเอาชนะ
และรู้ว่าอะไรคือสิ่ง ที่ควรโฟกัสจริงๆคนฉลาดไม่พยายามเอาชนะทุกครั้ง เช่นฉันคิดว่าคุณควรพูดให้เกียรติกันมากกว่านี้
ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดเสมอไปพวกเขารู้ว่าบางครั้งการชนะในการโต้เถียง
ถ้ามีคนพยายามเอาเปรียบเช่นหรือการคุณทำงาน
ขอให้แข่งขันแทนตลอดเวลาคุณสามารถปฏิเสธอย่างสุภาพได้ยืนหยัดเมื่อถูกล้ำเส้
นอเล็กๆอาจทำให้เสียโอกาสที่ใหญ่กว่าในบางกรณีการยอมให้คนอื่น
หากมีคนทำไม่ดีกับคุณบ่อยๆและ
ชนะสามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
คุณไม่พูดอะไรเลยคนเหล่านั้น
และเปิดโอกาสให้พวกเขา
จะคิดว่าสามารถทำแบบนั้น
ได้รับสิ่งที่ต้องงอการในอนาคตพวกเขารู้จักเลือกการต่อสู้ที่สำคัญไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องใช้พลังงานในการเอาชนะพวกเขาจะเลือกสู้ในเรื่องที่มีผลกระทบต่อ
ได้เรื่อยๆคุณไม่จำเป็นต้องโวยวายหรือตอบโต้ด้วยความรุนแรงแต่สามารถพูดจาหนักแน่น และมีเหตุผลเพื่อปกป้องตัวเองรักษาความเคารพต่อเป้าหมายระยะยาวของพวกเขาหากเป็นสิ่งที่ขัดกับหลักการ
ตัวเองอย่าทำเรื่องเล็กน้อย หรือไม่คุ้ม
หรือคุณค่าของตัวเองเพียงเพราะอยากให้คนอื่นพอใจหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้คุณดูถูกตัวเองเช่นยอมให้คนอื่น
กับการลงทุนเวลาและอารมณ์พวกเขาจะปล่อยผ่าน การเอาชนะอาจทำให้เสียมิตรภาพและโอกาสคนฉลาดเข้าใจว่าความสัมพันธ์
ใช้ประโยชน์จากคุณโดยไม่กล้าปฏิเสธเลือกกว่าการเป็นที่ให้เกียรติคุณคนที่เคารพคุณจะไม่พยายามล้ำเส้นคุณสามารถสร้างความไว้วางใจ
ที่ดีมีค่ามากคบหาคน ผู้ชนะบางครั้งการถ่อมตัวหรือยอมรับความผิดพลาด หรือทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยและช่วยให้พวกเขา
หากมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ตลอดเวลาอาจถึงเวลาที่ต้องเข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์คนส่วนใหญ่
ได้รับความร่วมมือจากผู้อื่น พวกเขาทบทวนความ สัมพันธ์กับเขาเรียนรู้ที่จะปฏิเสธการพูดว่า
ไม่ชอบถูกทำให้รู้สึกแพ้หรือผิดคนฉลาดจึงเลือกใช้วิธีโน้มน้าวหรือสร้างความร่วมมือแทนที่จะพยายามกดให้คนอื่นแพ้พวก
ไม่ ได้ทำให้คุณเป็นคนใจร้ายหรือหยิ่งแต่ เป็นการปกป้องขอบเขตของตัวเองคุณสามารถปฏิเสธอย่างสุภาพและหนักแน่นเช่นขอโทษนะฉัน
เขาอาจยอมให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวก่อนพยายามเอาชนะใครถามตัวเองว่า
ช่วยตรงนี้ไหม ไม่ได้มีวุฒิภาวะและไม่ตอบโต้ ด้วยอารมณ์การมีศักดิ์ศรีไม่ได้หมายถึงการทะเลาะกับทุกคนที่ล้ำเส้น
มันคุ้มค่าหรือไม่เลือกสู้เฉพาะเรื่อง แต่คือการตอบโต้ด้วยความสุขุม
องค์ที่สำคัญจริงๆ และปล่อยวางเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งการยอมให้คนอื่น
และมีเหตุผลบางครั้งการไม่ใส่ใจหรือตัดคนที่ไม่ให้เกียรติออกจากชีวิตอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดการมีศักดิ์ดี
ชนะอาจ เป็นกลยุทธ์ ที่ฉลาดกว่าสรุปคือคนฉลาด
ไม่เสียเวลาพิสูจน์ว่าตัวเองถูกในทุกเรื่องแต่พวกเขามุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมาย
และไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นเป็นเรื่องของการเคารพตัวเอง และสร้างขอบเขตที่ชัดเจน
ในระยะยาวคนที่มีศักดิ์ศรีไม่จำเป็นต้องเสียงดังหรือก้าวร้าวกับสิ่งที่คนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าและไม่ยอมให้ใครมาดูนอกเหนือการควบคุมคนฉลาดจะโฟกัส
ถ้าพวกเขาไม่เสียเวลาแต่คือควบคุมไม่ได้แทนที่จะกังวลกับสิ่งที่อยู่ถูกหรือใช้ประโยชน์จากตนเอง
ที่
สิ่งที่พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้พวกเขาเลือกใช้พลังงานของตัวเอง
แสดงออกอย่างมีระดับไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนควรรักษามารยาท และวางตัวดีคนที่พูดจาสุภาพแต่หนักแน่นมัก
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคนฉลาดรู้ว่าพลังงานและเวลาของพวกเขา
ได้รับความเคารพมีค่าพวกเขาจึงเลือกใช้มันกับสิ่งที่สามารถการแสดงออกอย่างมีระดับหมายถึงการสื่อสาร
มากกว่าคนที่โต้ตอบด้วยอารมณ์เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่อยู่
และวางตัวอย่างสุขุมสุภาพ
นอกเหนือการ
และมีความมั่นใจ โดยไม่ใช้อารมณ์ หรือพฤติกรรมก้าวร้าวเพื่อให้ผู้อื่นเคารพ และให้เกียรติ เราการแสกงอออกอย่างมีระดับสำคัญเพราะสร้างความเคารพจากผู้อื่นคนที่รู้จักควบคุมอารมณ์และสื่อสารอย่างมีระดับมักได้รับการยอมรับมากกว่าคนที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งทำให้เราดูมีความน่าเชื่อถือการพูด และวางตัวอย่างมีเหตุผลช่วยให้คนอื่นมองว่า เรามีวุฒิภาวะและมีคุณค่าช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นเมื่อเราสื่อสารอย่างสุขุมแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเราจะสามารถจัดการปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพลดโอกาสเกิดความขัดแย้งการแสดงออกที่มีระดับช่วยลดการกระซับทับกระทั้งและทำให้การสนทนาเป็นไปอย่างสร้างสรรค์วิธีแสดงออกอย่างมีระดับพูดจาสุภาพแต่หนักแน่นใช้คำพูดที่สุภาพและเคารพผู้อื่นแม้ ในสถานการณ์ที่ไม่เห็นด้วยหากต้องการปฏิเสธ หรือแสดงความคิดเห็นให้พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจแต่ไม่ประชดประชันเช่นพูดอะไรแบบนี้ได้ไง คิดนะออยเธอฉันเห็นต่างจากคุณนะและฉันคิดว่ามุมมองนี้ อาจจะดีกว่าควบคุมอารมณ์ และไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธหากถูกดูถูกหรือละ มัมเส้นอย่าใช้อารมณ์ตอบโต้แต่ให้ตอบกลับด้วยความนิ่งและชัดเจนเช่นคุณไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับฉัน อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงฉันไม่โอเคกับคำพูดแบบนี้นะกรุณาให้เกียรติกันด้วยรักษาท่าทางที่สง่างามท่ายืนท่านั่งและการเดินที่มั่นใจช่วยเสริมบุคลิก ให้ดูน่าเคารพอย่าแสดงอาการลนลานหรืออารมณ์เสียจนเกินไปรู้จักฟังและให้เกียรติผู้อื่นฟังให้จบก่อนตอบโต้อย่าขัดจังหวะให้เกียรติความคิดเห็นของผู้อื่นแม้จะไม่เห็นด้วยหลีกเลี่ยงการนินทาหรือดูถูกผู้อื่นคนที่มีระดับจะไม่พูดลับหลังหรือวิจารณ์ผู้อื่นในทางเสียหายกา และให้เกียรติคนอื่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราดูมีคุณค่ามากขึ้น ไม่พยายามโอ้อวด หรือทำให้ตัวเองดูสูงส่งกว่าคนอื่น คนที่แสดงออกอย่างมีระดับจะไม่พยายามโชว์เหนือหรือข่มคนอื่นความนอบน้อมแต่มั่นใจเป็นสิ่งที่ทำให้เราดูน่าเคารพมีความเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่แข็งกระด้างแสดงออกถึงความเชื่อมั่นของตัวเองโดยไม่ต้องลดทอน หรือทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น มีจุดยืนแต่สามารถปรับตัวได้เมื่อจำเป็นตัวอย่างสถานการณ์เมื่อถูกพูดจาดูถูกคุณไม่มีสิทธิ์ มาดูถูกฉัน ใช้อารมณ์ฉันไม่คิดว่าการพูดแบบนี้จะช่วยอะไรกรุณาให้เกียรติกัน สุขุม และมีระดับเมื่อต้องปฏิเสธคำขอที่ไม่เหมาะสมไม่เอาอาขี้เกียจขอโทษนะฉันไม่สะดวกจริงๆหวังว่าคุณจะเข้าใจกา และแสดงออกอย่างมีระดับไม่ใช่การทำตัวสูงส่งหรือเย่อหยิ่งแต่คือการวางตัวให้สง่างามสุขุม และเป็นที่เคารพ ในสายตาคนอื่นการพูดจาสุภาพควบคุมอารมณ์ และมีจุดยืนที่มั่นคงจะทำให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้อื่น โดยธรรมชาติ 5. เลือกคบคนที่ให้เกียรติคุณหากมีคนที่ชอบดูถูกหรือไม่ให้เกียรติคุณอยู่เสมออย่าฝืนอยู่กับเขาคบหากับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วคุณจะไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้คนผิดๆหมายถึงการเลือกกออยู่กับคนที่เคารพคุณในฐานะมนุษย์ไม่ดูถูกเหยียดหยามไม่เอาเปรียบและไม่พยายามทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าคนที่ให้เกียรติคุณจะปฏิบัติต่อคุณอย่างจริงใจสนับสนุนคุณและไม่ใช้คุณเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองการเลือกคบคนที่ให้เกียรติสำคัญเพราะส่งเสริมความมั่นใจและคุณค่าในตัวเองอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของเราจะทำให้เรารู้สึกดีและ เชื่อมั่นในตัวเองลดความเครียดและปัญหาทางอารมณ์ ความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้จิตใจสงบ และมีพลังบวก ในขณะที่คนที่ไม่ให้เกียรติอาจทำให้เรารู้สึกแย่ ช่วยให้เติบโตและประสบความสำเร็จคนที่ให้เกียรติจะช่วยสนับสนุน และผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองป้องกันการถูกก่อเอาเปรียบและดูถูกการอยู่กับคนที่ไม่ให้เกียรติอาจทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของการถูกใช้งานหรือโดนบั่นทอนและจิตใจลักษณะของคน ที่ให้เกียรติคุณเคารพความคิดเห็นและความเป็นตัวของตัวเองของคุณไม่พูดจาดูถูกหรือล้อเลียนคุณในทางเสียหายสนับสนุนและให้กำลังใจในเวลาที่คุณต้องการไม่เอาเปรียบคุณไม่ใช้คุณเพียงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองรับฟังและให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณไม่พยายามควบคุมหรือบังคับให้คุณทำสิ่ง ที่ไม่อยากทำลักษณะของคนที่ควรหลีกเลี่ยงมองว่าคุณต่ำกว่าหรือชอบดูถูกคุณใช้คำพูดหรือพฤติกรรม ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่เอาเปรียบหรือใช้คุณเป็นเครื่องมือไม่สนใจความรู้สึกของคุณและไม่เคยรับฟังพยายามควบคุมหรือบังคับคุณตลอดเวลาทำให้คุณเสียพลังงานและรู้สึกไม่มีความสุขวิธีเลือกคบคนที่ให้เกียรติคุณสังเกตพฤติกรรมของเขาดูว่าเขาพูดหรือปฏิบัติต่อคุณอย่างไร ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ตลอดเวลานั่นอาจไม่ใช่คนที่เหมาะจะอยู่ใกล้อย่าฝืนอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ถ้าใครทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยหรือไม่มีค่าห่างออก มาจะดีกว่าให้ค่ากับตัวเองก่อน ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองมีค่าคุณจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูก หรือทำให้คุณเสียความมั่นใจเลือกคบคน ที่สนับสนุนและจริงใจกับคุณมองหาคนที่ช่วยให้คุณเติบโตสนับสนุนคุณและต้องการให้คุณมีความสุขอย่ากลัวที่จะตัดคนที่ไม่ให้เกียรติออกจากชีวิต บางครั้งการอยู่ห่างจากคนที่เป็นพิษจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น การเลือกคบคนที่ให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญต่อความสุข และความก้าวหน้าในชีวิตคุณควรอยู่กับคนที่เคารพคุณสนับสนุนคุณและไม่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าเพราะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่ดีควรเติมเต็มคุณ ไม่ใช่ทำให้คุณหมดพลัง 6. ไม่ต้องพยายามเอาใจทุกคนบางครั้งคนที่ถูกดูถูกง่ายๆมักเป็นคนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ ซึ่งอาจทำให้คนอื่นมองว่าอ่อนแอคุณไม่จำเป็นต้องถูกใจทุกคนแค่เป็นตัวเอง และให้เกียรติตัวเองก็พอหมายถึงการไม่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ หรือคาดหวังให้ทุกคนชอบคุณ เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมดและการพยายามเอาใจทุกคนอาจทำให้คุณเสียความเป็นตัวของตัวเองการพยายามเอาใจทุกคนเป็นปัญหาเพราะทำให้คุณหมดพลังและเครียด พยายามทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลาเป็นเรื่องที่เหนื่อย และสุดท้ายคุณอาจไม่เหลือพลังงานให้ ตัวเองทำให้คุณสูญเสียตัวตนถ้าคุณเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ถูกใจทุกคนคุณอาจไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจได้จริงๆไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็ยังมีคนที่ไม่พอใจ หรือวิจารณ์คุณอยู่ดีทำให้คนอื่นเอาเปรียบคุณได้ง่ายบางคนอาจใช้ความใจดีของคุณเป็นเครื่องมือในการควบคุม หรือใช้ประโยชน์ จากคุณลดคุณค่าของตัวเองเมื่อคุณให้ความสำคัญกับความต้องการของคนอื่นมากกว่าตัวเองคุณอาจมองข้ามความต้องการของตัวเองวิธีเลิกพยายามเอาใจทุกคนยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ ไม่มีใครบนโลกที่ทุกคนจะชอบ 100% แม้แต่คนที่ดีที่สุดก็ยังมีคนที่ไม่ชอบเขา แทนที่จะพยายามทำให้ทุกคนพอใจให้โฟกัส ที่การเป็นตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้องตั้งขอบเขต ให้ชัดเจนถ้าใครขอให้คุณทำอะไรที่ไม่สะดวกหรือไม่เหมาะสมคุณสามารถปฏิเสธได้โดยไม่รู้สึกผิดตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนขอให้คุณช่วยงานที่คุณไม่มีเวลาให้พูดว่าขอโทษนะฉันช่วยไม่ได้ตอนนี้แทนที่จะตอบรับแล้ว ต้องฝืนทำโฟกัสที่ความคิดและความต้องการของตัวเอง ถามตัวเองว่าฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันต้องการหรือเพราะกลัวคนอื่น ไม่พอใจ ถ้าคำตอบคือคุณทำเพียงเพราะกลัวคนอื่นไม่ชอบอาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนว่าควรทำต่อไปหรือไม่เลิกกลัวคำวิจารณ์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้าวอยหรือไม่ชอบอยู่เสมออย่าปล่อยให้ความเห็นของคนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวคุณรู้จักปฏิเสธอย่างสุภาพแต่หนักแน่นไม่จำเป็นต้องพูดว่าใช่กับทุกอย่างที่มีคนขอจากคุณลองใช้วิธีปฏิเสธที่สุภาพแต่ชัดเจนเช่นขอบคุณที่คิดถึงฉันนะแต่ฉัน ต้องขอปฏิเสธตอนนี้ฉันไม่สะดวกจริงๆหวังว่าคุณจะเข้าใจเลือกอยู่กับคนทอ นี่เคารพคุณคนที่รักและให้เกียรติคุณจริงๆจะไม่คาดหวังให้คุณเปลี่ยนตัวเอง เพื่อเอาใจพวกเขาหลีกเลี่ยงคนที่พยายามบังคับให้คุณทำตามความต้องการของพวกเขาตลอดเวลาใส่ใจคนที่สำคัญจริงๆแทนที่จะพยายามทำให้ทุกคนพอใจให้โฟกัสที่คนที่สำคัญกับคุณจริงๆเช่นครอบครัวเพื่อนแท้และคนที่รักคุณความคิดเห็นของคนที่รู้จักคุณจริงๆมักจะมีค่ามากกว่าคำพูดของคนที่ไม่ได้สนิทกับคุณคุณไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคน เพราะคุณไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมดสิ่งที่สำคัญกว่าคือการเป็นตัวเองตั้งขอบเขต ให้ชัดเจนและเลือกใส่ใจเฉพาะคนที่ ให้เกียรติและเคารพคุณจริง 7. มีเป้าหมายและมุ่งมั่นในชีวิตเมื่อคุณมีเป้าหมาย และเดินหน้าทำตามความฝันคนอื่น จะเห็นถึงความตั้งใจของคุณและจะไม่กล้าดูถูกเพราะรู้ว่าคุณมีเส้นทางที่ชัดเจน และมีคุณค่าในตัวเองหมายถึงการมีทิศทางที่ชัดเจนว่า ต้องการอะไรและใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และพร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอการมีเป้าหมายและความมุ่งมั่นสำคัญเพราะทำให้ชีวิตมีทิศทางการมีเป้าหมายช่วยให้เรารู้ว่า เรากำลังเดินไปทางไหน และต้องทำอะไรเพื่อให้ถึงจุดนั้น เพิ่มแรงจูงใจและความกระตือรือร้นเมื่อรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่และเพื่ออะไรเราจะมีพลังในการลงมือทำมากขึ้น ทำให้จัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้น เราจะรู้ว่าอะไรสำคัญและควรทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งใดเสริมสร้างความมั่นใจ และความภาคภูมิใจในตัวเองเมื่อเราเข้าใกล้เป้าหมายเราจะรู้สึกภูมิใจและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากขึ้นช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคได้ดีขึ้นคนที่มีเป้าหมายและมุ่งมั่นจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆต่อปัญหาหรืออุปสรรควิธีตั้งเป้าหมาย และมุ่งมั่นให้ถึงจุดหมายตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป้าหมายที่ดีควรชัดเจนไม่ใช่แค่อยากประสบความสำเร็จ แต่ควรกำหนดให้ชัดเช่นอยากมีเงินเยอะๆไม่ชัดเจนอยากมีรายได้เดือนละ 0000 บาทภายใน 2 ปี ชัดเจน และวัดผลได้วางแผนลงมือทำแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อย และกำหนดว่า ต้องทำอะไรบ้าง เพื่อไปให้ถึงตัวอย่าง ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษฝึกพูดวันละ 30 นาทีอ่านบทความภาษาอังกฤษทุกวันสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ ภายใน 6 เดือนลงมือทำทันทีอย่ารอให้ พร้อม เพราะความพร้อมมักมาไม่ถึงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆพัฒนาตัวเองมีวินัย และความอดทนความสำเร็จ ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ต้องอดทนและทำอย่างต่อเนื่องคนที่มุ่งมั่น จะไม่ล้มเลิกง่ายๆ แม้จะเจอความล้มเหลวปรับตัวและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดทาส อิงที่ทำไม่ work ก็ปรับแผนไม่ใช่ล้มเลิกความล้มเหลว เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้อยู่ใกล้คนที่มีเป้าหมาย และพลังบวกคบหาคนที่มีแรงบันดาลใจ และสนับสนุนคุณจะช่วยให้คุณมีพลังมากขึ้นหลีกเลี่ยงคนที่ฉุดรั้งคุณ หรือลดทอนกำลังใจของคุณฉลองความสำเร็จระหว่างทาง เมื่อบรรลุเป้าหมายย่อยๆ ให้รางวัลตัวเองเพื่อเป็นแรงจูงใจ การให้คุณค่ากับความก้าวหน้าจะทำให้คุณมุ่งมั่นต่อไป การมีเป้าหมายและความมุ่งมั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ในชีวิตคุณต้องรู้ว่า ต้องการอะไรวางแผนลงมือทำ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเมื่อคุณพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวันสิ่งสำคัญคืออย่าให้คำพูดหรือการกระทำของคนอื่นมาทำให้คุณไขว้เขวคนที่เคารพตัวเองอย่างแท้จริง จะได้รับความเคารพจากคนรอบข้างโดยธรรมชาติ